ร้อยเอ็ดเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง ปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายพิชยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณอ่างเก็บน้ำธวัชชัย ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี
3 2 1โชคดีค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยทุกเพศทุกวัยได้ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงและสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ในการดูแลป้องกันโรค หลอดเลือดสมองโดยในกิจกรรม แบ่งเป็น 3 ประเภท ได้แก่ วิ่ง ฟันลัน 5 กิโลเมตร วิ่งมินิมาราธอน 50 กิโลเมตร และปั่นจักรยานระยะทาง 20 กิโลเมตร ทั้งนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมคณะ ได้ร่วมวิ่งกับนักกีฬา ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดเส้นทาง และสัมผัสกับความสดชื่น บรรยากาศดีๆ ท่ามกลางความสดใสในยามเช้าของอ่างเก็บน้ำธวัชชัย และยังจะทำให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรค เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือแผ่นดินไทยไร้สโตรก Somnuek Bunsri ร้อยเอ็ดรายงาน ขอบคุณประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด